ที่สนามพุทธบูชานะครับ <coughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับเป็นคู่เอกนะครับวันนี้ครับซุปเปอร์วิทย์นะครับ หรือวิทย์ปืนใหญ่นะครับ คู่กับ น้องการนะครับ นิวอักษรนะครับ ฝั่งโน้นเป็นเจ้าต้อมเจ้าเอ็มนะครับม.กรุงเทพธนบุรีนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยครับ ตอนนี้ฝั่งเจ้าวิทย์ได้5แล้วนะครับ เสิร์ฟไปครับเจ้าเอ็มตั้งเจ้าต้อมขึ้นเตะครับ เจ้าต้อมเตะดีนะครับ2-5ครับเจ้าต้อมเสิร์ฟหลังเท้ามาสุภวิทย์เปิดเจ้าการชง เฉือนด้วยเขียวนะครับลูกนี้ข้ามบล็อกไปนะครับถือว่าแก้สถานการณ์ได้นะครับเพราะว่าตั้งไกลเน็ตไปนะครับ วันนี้คึกคักเลยนะครับถึงฝนจะตกแต่สนามเราก็ คนเนืองแน่นนะครับ2-5ครับเจ้าต้อมเสิร์ฟครับ ลูกเก่งของเจ้าต้อมครับลูกนี้เสิร์ฟไล่เส้นเนี่ยนะครับ เสิร์ฟดีนะครับลูกไล่เส้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเสิร์ฟไม่ดีนะเสิร์ฟดีนะครับมาดูซุปเปอร์วิทย์จะได้เสิร์ฟนะครับ หลังเท้าเหมือนกันนะครับนี่แหละครับกาฬสินธุ์เบอร์4ครับเสิร์ฟไปเจ้าเอมจับได้นะครับยกขึ้น เจ้าต้อมเตะ คว่ำบล็อกเลยนะครับ ธนากรนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกท่านนะครับ ดูคู่เอกมันนะครับเสิร์ฟฟรีมีบล็อกนะครับเสิร์ฟหลังเท้าล้วนๆครับซุปเปอร์วิทย์ มันเป็นยังไงครับลูกนี้ ซุปเปอร์วิทย์เตะผิดยังไงครับขึ้นจังหวะผิดหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับที่กดไลค์ให้นะครับ เอาซุปเปอร์วิทย์ยังแก้ได้ครับมาดูลูกนี้ใหม่ครับโอ้โหลูกนี้ครับ สุดยอดเลยครับลูกนี้ครับ ช่วงนี้น้องการงานเยอะนะครับไม่ค่อยว่างนะครับ เสียใหม่นำทีมมานะครับวันนี้ ร่างกายพร้อมป่าไม่รู้นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับมาดูกันยาวๆนะครับคู่นี้นะครับ ตะกร้อ double นะครับ เสิร์ฟหลังคอร์ตนะครับ เจอกับลาวนะครับ ประเทศลาวก็สปป.ลาวก็ถือว่าแต่ก็มาตรฐานมากนะครับ ฝั่งลาวก็ฝั่งตะวันออกก็ ถือว่าเล่นดีครับ คู่รักคู่แค้นก็คือมาเลเซียนะครับ โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้ครับ เจ้าต้อมครับมาแล้วครับเจ้าซุปเปอร์วิทย์ระวังซ้ายไล่เส้นนะครับเสิร์ฟมากลางๆเลยครับ4-6ครับเจ้าต้อมได้เสิร์ฟอีกทีหนึ่งเอา แต่ก็ออกนะครับซุปเปอร์วิทย์จะหลบนะครับแต่ติดตัวตัวเองนะครับ ธีรศักดิ์ด้วยนะครับ พีรพงศ์นะครับนี่ก็มาชมนะครับกดถูกใจมานะครับโอ้โหเตะลูกนี้ ซุปเปอร์วิทย์แจกแต้มไป3แต้มแล้วครับ นั่นเลยนะครับวันนี้นะครับ รถก็ไม่มีที่จะจอดแล้วครับ สวัสดีครับสันติภาพนะครับสวัสดีครับพี่วัดนะครับไปแล้วครับเจ้าตั้มเตะมาเจ้าการจับได้ครับ ลูกนี้ครับโอ้โห เจ้าการชงลูกนี้นิ่มๆเลยครับ เจ้าสุภวิทย์จะได้เสิร์ฟนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่กด ถูกใจมานะครับ ยังได้ครับยังได้ เจ้าการติดหัวครับ โอ้โห ตัวนี้ชิงเงินรางวัลเท่าไหร่นะครับผมเห็นก็นับกันอยู่นะ น่าจะอยู่ที่ แต่ยังไงก็คู่เอกยังไงก็มันแน่นอนสาธุ3 4เตะยังเตะไปแล้วครับน้องท็อปแพ้ เจ้าเมย์ไปนะครับ แพ้แบบบักไม่น่าแพ้นะครับ ว่าจะมาไล่คู่นั้นแหละครับ บังเอิญคู่นั้นไม่มานะครับฝนตกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ ได้ยินโปรโมเตอร์หรือปาเต้บอกผมว่า วันนี้เสิร์ฟดีครับซุปเปอร์วิทครับ เสิร์ฟเข้าขาเจ้าเอ็มนะครับรับไม่ทันนะครับเพราะมันสูงครับระดับ จะถึงเข่าก็ไม่ถึงครับยกขาไม่ทันนะครับยกแปรไม่ทันนะครับ พม่าบอกว่ากลัวนะครับอยากได้เป็นเจ้ากะลาแทนเจ้าพม่าเดินสายนะครับ นายแมนบอกว่าดีนะครับลูกนี้ครับมาแล้วครับ9แล้วครับแต้มครับ9-7แล้วครับแล้วก็เจ้าโกะนะครับอันนี้เขาจะเอานะครับ หรือยังไงมันเตรียมตัวไม่ทันนะครับเพราะว่าลงไปมันไม่ใช่คู่นั่น โอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ครับ ซุปเปอร์วิทครับแก้สถานการณ์ได้ดีมากเลยนะครับ ท็อป ทางสายกลางนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ ดาวคะนอง กินอ๋อก็ ช่างไข่ด้วยนะครับขาประจำของเราเปิดล้นแล้วครับเอาญาติกันครับ ญาติกันครับลูกนี้ครับ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงครับลูกครับ11แล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ เสิร์ฟครับ ตอนเสิร์ฟกับ ค่ายพัฒนาการ 3-2 นะครับเจ้าต้อมเสิร์ฟดีมากๆเลยนะครับวันนั้นครับ แต่วันนี้เสิร์ฟไม่ออกหรือว่าฝั่งนี้เหนียวผมก็ไม่รู้นะครับ สุภวิทย์นี่ครับเจ้าเนงนะครับ101เบอร์5โอ้โหมีเฮงอีกครับ ทั้งเสิร์ฟดีทั้งเสิร์ฟติดเน็ตอีก คู่ต่อไปนะครับป๋าเตี้ยพระราม3คู่กับไก่แจ้นะครับ สายตาผมมัวมัวโอ้โหซุปเปอร์วิทเสิร์ฟครับ ญาติกัน <laughs> แปลว่ายังครับ <laughs> อ๋อญาติกันแปลว่ายังครับอ๋อโอเคครับโอ้ยเจ้าเอ็มได้แต่มองครับลูกนี้โอ้โหอะไรเนี่ยซุปเปอร์วิท นี่แหละครับผมบอกเลยว่าน้องเก่งว่านมะขามยัง ตั้งใจลำบากนะครับว่าจะมาเดี่ยวกับซุปเปอร์วิทหรือเปล่าครับมาดูลูกเสิร์ฟซุปเปอร์วิทสิครับ เสิร์ฟอย่างนี้ใครจะรับได้ครับเสิร์ฟเสร็จนิดแล้วก็พลิกลงพลิกลงเงี้ย ไปอีกแล้ว ออกครับลูกนี้โอ้โห ลุง ความเร็วนี่มัน390 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ไม่รู้ผมจะพูดยังไงครับเร็วเนี่ยฟุดทีเดียวเลยครับ พรุ่งนี้ไม่ว่างไปนะครับพี่ธวัชชัยนะครับผมติดธุระนะครับพรุ่งนี้ยังติดธุระอยู่นะครับ ก็ยังไงก็
ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆด้วยนะครับ
ขอฝาก ติดตาม ตะกร้อสายเถื่อนที่สนามพุทธบูชา 39 ด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่องบ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถูกใจก็ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยกันนะครับ
วันศุกร์และวันเสาร์นะครับ ทุกวันศุกร์และวันเสาร์นะครับ แสดงว่าจบเกมไปนะครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับผมขอบคุณป๋าเตี้ยพระราม 3นะครับ
เจ้าต้อมกับเจ้าเอ็มก็ยังไงก็สู้รุ่นพี่ไม่ได้นะครับซุปเปอร์วิทก็คือซุปเปอร์วิทเหมือนนะครับ
ที่ให้บ่าวอีสานตะกร้อบ้านๆได้นำส่งความสุขให้เพื่อนๆได้รับชม
วิทย์ปืนใหญ่นะครับ โอเคนะครับต่อไปผมเป็นคิวผมลงนะครับผมจะขอไปลงวอร์มแป๊บเดียวนะครับสนามเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
ขอบคุณครับ
ก็ซุปเปอร์วิทชนะไปนะครับ15 แต้มนะครับต่อ7 แต้มนะครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวไลฟ์ต่อเลยนะครับ